Galaxy Z Flip7 อยู่ในมืออุ้มแล้ว และปีนี้ขอใช้คำว่า perfect มากๆ perfect ตั้งแต่หน้าจอด้านหน้าที่ใหญ่โตขนาดนี้จนไปถึงด้านในเปิดมาปุ๊บ เฮ้ย ไซส์มันเท่ากับตัว S25 Ultra เลยยังไงอย่างนั้น และสีทุกคนสี Coral Red มันเป็นอะไรที่แบบถูกต้องมากๆสำหรับ Z Flip เอาจริงๆนะ เท่าที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะ อุ้มเนี่ยจะไปกับทางโฟมากกว่า แต่ว่าปีนี้ Flip ตัวนี้ Z Flip 7 ถูกใจอุ้มมากๆ แล้วทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงแทบไม่เหลือคู่แข่งในตลาด แทบจะยืนหนึ่งเลยตัวนี้ เดี๋ยวนี้ค่ะพามารู้จักนะ Z Flip 7 ไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรเจ๋งบ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย สวยไหมทุกคน สวยมากเลยนะ เดี๋ยวลองขยับออกมา สวยไหมสวยมากอ่ะลองถือแบบนี้บ้าง สวยไหมสวยมาก ทำไมถึงบอกจอนี้มันสวยมากหรือเปล่า นอกจากขนาดของหน้าจอนะคะ มันจะใหญ่ขึ้นมาที่ 4.1 นิ้วแล้ว ความน่าสนใจของมันก็คือการที่มันวางเนี่ยทั้งแผ่นนะคะ ให้เป็นหน้าจอทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราดูมุมไหนก็ตามนะคะ บนล่างซ้ายขวานอกจากความสมมาตรแล้ว มันคือจอตรงทั้งหมดแบบนี้นะคะ คู่แข่งนะ ถ้าคุณเคยเห็นนะคะ คุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีการ slope ลงไปที่ขอบหรือบางทีเนี่ยก็จะมีนะคะขอบดำเนี่ยยื่นมา พอมันวางมาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะถือพกพาไปไหน คนที่ใช้ Z Flip 7 ค่ะเท่าที่อุ้มรู้จักมาทั้งหมดนะ จะอยากนะคะเรียกว่ามีความโดดเด่นใช่ไหมอุ้มรับรองว่า Z Flip 7 เครื่องนี้จะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นกว่าเดิมอีกทีนี้อุ้มเนี่ยอยากจะเทียบนะคะกับตัว Z Flip 6 ให้ดูนิดนึง ถ้าคุณสงสัยว่ามันใหญ่ขึ้นขนาดไหน มันใหญ่ขึ้นขนาดนี้ละจ้ะ จอเดิมนะคะ ขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 3.4 นิ้วค่ะ ครั้งนี้ก็ขยับขึ้นมาที่ 4.1 นิ้ว และความน่าสนใจก็คือเขาสามารถเก็บขอบทั้งหมด เห็นไหม ถ้าดูตัวเดิม ตอนที่ใช้เนี่ยมันก็โอเคเนาะ แต่ว่าอุ้ยทำไมมันถึงต้องมีขอบดำเยอะแยะแบบนี้ ตัวนี้เขาก็เลยแก้ใหม่หมดเลยค่ะ เรียกว่าเอา pain point นะมาแก้ทำให้กลายเป็นหน้าจอเต็มๆแบบนี้ ตอนแรกอ่ะเรายังไม่ใส่ wallpaper ใช่ป่ะ เราก็โอเคก็ชอบระดับหนึ่ง แล้วพอเรานะคะเปลี่ยนมาใช้ wallpaper ที่เราชอบ เรากรี๊ดมาก แล้วก็หลายๆคนน่าจะอยากรู้ค่ะว่า เอ๊ะ มันใส่เคสเดียวกันได้ไหม body มันเท่ากันหรือเปล่า อุ้มเทียบแบบนี้ให้ดู ปึ๊บชัดเจนเนาะ เพราะว่าอะไร อีกหนึ่ง pain point นะคะ ที่เกิดขึ้นกับคนที่ใช้ Samsung Galaxy Z Flip เนาะ ก็คืออยากได้หน้าจอที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นใช่ป่ะ ครั้งนี้นะคะเขาจะขยายเนี่ยตัวจอให้มันกว้างขึ้น ทั้งนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยหน้าจอด้านหน้าตรงนี้เนาะ แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยกางด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาคุยกันที่จอหน้าตรงนี้ก่อนละกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง มาเริ่มจากหน้าแรกตรงนี้เลยละกันนะคะ ถ้าเราสไลด์นิ้วเนี่ยลงมาจากข้างบนค่ะ ก็จะเจอ Control Center นะ เปิดปิด Wi-Fi Bluetooth ได้จากตรงนี้นะคะ สไลด์นิ้วมาจากด้านซ้ายค่ะจะเจอ Notification และถ้าเรากดค้างเอาไว้นะคะ เราสามารถเลือก Cover Screen ที่คุณชื่นชอบได้ ใน ONEUI8 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นเนี่ยเพิ่มเติมมาให้ และอุ้มอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เป็นอะไรที่อุ้มชอบมากนะ จริงๆเนี่ยฟังก์ชันนี้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยตั้ง always on display ตรงนี้น่ารักมากแอนิเมชันดูนะ 1 2 3มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ ตัวพวกนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะกดค้างเอาไว้ เดี๋ยวผมกดให้ดู กดค้างไว้แบบนี้ แล้วเราเนี่ยเปิดเข้าไปด้านในวับมันจะเจอกับการตั้งค่าทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมางมหาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ง่ายมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวอุ้มจะสอนนะคะ ในคลิปถัดไปนั่นเองเนาะ ทีนี้อุ้มสไลด์นิ้วมาค่ะ เราจะเจอกับพวก widget ต่างๆ แต่ถ้าเราไม่อยากสไลด์นิ้ว เราสามารถเอานิ้วรวบหากันแบบนี้ ก็จะเจอกับหน้า widget ต่างๆนะคะ ที่เราเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปได้ อุ้มให้ดูหน้านี้นิดนึงแล้วกันค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้ซอฟต์แวร์นะคะ เครื่องที่อุ้มถืออยู่มันยังไม่ final แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ ตัวการที่สามารถใช้งานทุกแอปเนี่ยบนหน้าจอด้านนอกตรงนี้ได้ บน Good Lock เนี่ยมันจะตามมานะคะ ซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มมาสอนกันอีกที แต่อุ้มพาดูกันดีกว่าค่ะยกอย่างเช่นนะคะ ตรงนี้อุ้มกดเข้าไปใน LINE ก่อนเนาะ พอเข้าไปใน LINE ปุ๊บนะคะ เห็นไหมว่าจอใหญ่มันก็มีพื้นที่นะคะ ที่เราเนี่ยอ่านคอนเทนต์เนี่ยได้เพิ่มเติม แล้วเวลาที่เรากดนะคะ มาที่ตัวคีย์บอร์ดค่ะ คีย์บอร์ดก็จะมีพื้นที่นะคะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น จนไปถึงตรงนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้นะคะ ที่เรายังเห็นเนี่ยมันมีขอบดำๆแบบนี้อยู่ ต้องรอการอัปเดตนะคะนี่อุ้มกดเข้า map นะคะ เราก็ดูเนี่ยใช้งานได้จากตรงนี้นำทางได้สบายๆ YouTube เองเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวอุ้มเข้าให้ดูนิดนึงอันนี้นะคะ สมมุติเนี่ยเราดูคลิปนะคะ อุ้มสามารถที่จะขยายขึ้นมาให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะมีการตัดเนี่ยซ้ายขวาไปบ้างนะคะ แต่เรา control ได้เต็มๆแบบนี้เลย อะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราจะสไลด์ออกมานะคะ ที่หน้า home เราก็แค่เลื่อนขึ้นไปแบบนี้ นี่ ซึ่งพอเดี๋ยวมันมีการอัปเดต Good Lock แล้วนะคะ มันจะง่ายมากค่ะ อุ้มกดหน้านี้ค้างเอาไว้นะคะ และทำการเปิดเนี่ยตัวจอขึ้นมาค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะจิ้มนะคะ ไปที่ widget เนี่ยที่เราเลือกเอาไว้ มันจะมีขึ้นมาเลยว่า get multi star ซึ่งแน่นอนว่า multi star ตรงนี้นะคะ จะลิงก์ไปทำให้เราเนี่ยใช้งานทุกแอปบนหน้าจอด้านหน้าตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันจะมี widget บางตัวเนี่ยที่เราแสดงผลเนี่ยได้เต็มหน้าจอแบบนี้ อุ้มกดฟังเพลง อุ้มสไลด์นิ้ว มันก็จะมาอยู่นะคะ ที่มุมด้านล่างตรงนี้ ประมาณนี้สำหรับเนี่ยการใช้งาน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าต่อไปนะคะ พอมันใช้ได้หลากหลายแอปมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันจัดการนะคะ หน้าของมันเนี่ยได้เต็มมากยิ่งขึ้น เราน่าจะสนุกนะคะกับ Z Flip7 มากยิ่งขึ้นเลยแหละ และสำหรับคนนะคะที่ซื้อ Z Flip มาค่ะ จุดประสงค์หลักเนี่ยหลักๆเลยนะก็คือการใช้งานเซลฟี่กล้องหลังใช่ไหมคะและจะดีไหมถ้าสมมุติเนี่ยการเซลฟี่กล้องหลังคุณมีพื้นที่ให้เราเห็นตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะลองเนี่ยเข้าไปให้ดูนะคะ เราเข้าได้2ทางนะ เราจะสไลด์นิ้วเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือทางที่1เนาะหรือทางที่2นะคะ คุณสามารถกดเนี่ยที่ power 2 ครั้งปุ๊บ นี่ก็จะเข้านะคะมาที่กล้องเลย เสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บค่ะ เราจะพลิกเนี่ยให้ตัวกล้องมาอยู่ด้านบนเสมอนะ มันจะทำให้นะคะ ระยะสายตาของเราเนี่ยถ่ายภาพออกมาแล้วสวยงามนะ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ ทีนี้คุณเห็นแบบนี้ อุ๊ย ใหญ่ดีจังเลย แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานนะคะ ขนาดของตัวภาพที่เราจะใช้เนี่ยมันจะเป็นอัตราส่วน 3:4 อุ้มเนี่ยจะกดตรงนี้ปึ้ง แล้วก็กดนะคะมาที่ Full แล้วก็เลือกมาที่ 3:4 คุณเห็นไหม ถ้าคุณยังเห็นไม่ชัดเจน เดี๋ยวอุ้มนะคะ ขอเทียบเนี่ยกับเพื่อนนะคะ คุณพี่นะ Z Flip 6 ให้ดูนิดนึง อุ้มกดเข้าไปที่กล้องเหมือนกันนะคะ นี่คือขนาดเนี่ยที่ได้ของ Z Flip 6 และ Z Flip 7 ต่างกันเบอร์นี้ นี่คือเห็นชัดเจนเลยนะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เป็น 3:4 เหมือนกัน แต่แตกต่างกันก็คือพื้นที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้นะคะ เราสามารถเห็นตัวเองได้มากยิ่งขึ้น บนหน้าจอนะคะ ด้านหน้าของตัว Z Flip 7 แบบนี้นั่นเอง ดูดิ แล้วเวลาไปใช้งานจริงนะทุกคนแบบดีมาก ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การเซลฟี่แบบที่เราเนี่ยเห็นตัวเองเนาะ หรือว่าจะเป็นการนะคะกดเนี่ยเพื่อให้ preview หน้าจอ พอ preview หน้าจอปุ๊บนะคะ แฟนเราหรือคนที่เราถ่ายรูปให้ก็จะเห็นตัวเองเนี่ยใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ หมายถึงตัวขนาดเนี่ยของจอที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเห็นรายละเอียดเนี่ยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ทีนี้อุ้มบอกว่ามันคือการยืนหนึ่งด้านการเซลฟี่ด้วยกล้องหลัง ไม่ใช่แค่การเห็นตัวเองเดียวค่ะ คุณสามารถปรับนะคะ ตั้งค่าได้จากตรงนี้เลย อุ้มสไลด์นิ้วนะคะ มาทางนี้ก็จะเป็นสู่โหมด Portrait นะคะ อุ้มสไลด์อีกข้างหนึ่ง คุณสามารถถ่ายวิดีโอได้จากตรงนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าระยะวิดีโอนะคะ เลือกได้เลย 0.6 นะคะ 1 เท่า 2 เท่า 4 เท่า 10 เท่า ได้แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นงานภาพเองก็ตาม นี่งานภาพเองนะคะ ก็ซูมได้ Ultra Wide มีเนาะ 1 2 4 10 นะคะ ก็เลื่อนได้ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้อุ้มแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะ เวลาที่เราใช้งานเราก็จะใช้เนี่ย palm selfie ก็คือการยกมือขึ้นมา เดี๋ยวจะลองยกมือขึ้นมานะคะ ให้มันถ่ายดูแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะลองดู โอเค เห็นไหมว่ามันจะมีการนับถอยหลังนะคะ เป็นบาร์เนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ นับ 3 2 1 เนี่ยแล้วก็กดถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เก๋มากๆ แล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะยกนะคะ ตัวหน้าจอนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตั้งฉากได้เลยเห็นไหมแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบกดลงมาก็ได้ เนี่ยดูดิ อันนี้นะคะจะเป็นองศาการตั้งเนี่ยของ Z Flip 7 นะคะ ปรับได้ทุกระยะแบบนี้ แล้วก็ตัวบานพับนะคะ บานพับเนี่ยดีไซน์ใหม่เนาะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจริงๆ เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังกันต่อไป แต่แน่นอนค่ะว่าปรับองศาได้ขนาดนี้ รับรองว่าถ้าไม่ยืนหนึ่งก็ไม่รู้จะยืนยังไงแล้ว ไม่ใช่แค่การดูนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเป็น preview เห็นภาพเท่านั้น คุณยังกดดูรูปจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ชอบก็กดเนี่ย favorite ไม่ชอบก็กด delete ได้จากตรงนี้ก็คือจบเนี่ยที่หน้าจอด้านหน้าแบบนี้เลยแหละ จอนอกเนี่ยว่าเจ๋งแล้วแต่เปิดออกมาค่ะ มันทำให้อุ้มเนี่ยรู้สึกว่าอยากใช้งานมันมากๆ เป็นเพราะอะไรทุกคนที่ผ่านมานะคะบน Z Flip นะเราจะเจอว่าอุ๊ยทำไมจอมันดูแคบๆ คือมันก็ยาวจริงแหละทุกคนแต่ว่ามันแคบ ทีนี้พอมาเทียบกันนะคะ เราจะเห็นเลยว่ามันสูงแล้วมันก็กว้างขึ้นเยอะพอสมควรเลยเทียบกันนะเห็นไหมส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวเนาะแบบนี้มันอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ถ้าอุ้มเทียบกับสิ่งนี้คุณจะตกใจมากๆเลยแหละเอาอย่าง 1 2 3 นี่คือเทียบกับ S25 Ultra แม่เจ้า นี่คือต้องบอกว่าจอใหญ่นะคะ ยาวกว่านิดนึง ความกว้างเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะคะ ลองเทียบกันให้ดูแบบนี้นะคะ เทียบพื้นที่จอชนจอนะคะ จะห่างกันอยู่ประมาณนิดหนึ่ง ด้วยความที่ตัว S25 Ultra เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ขอบจอเนี่ยบางมากๆ แต่ว่าที่จะถือนะคะ หรือว่าใช้งานอุ้มรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกันสุดๆไปเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวขนาดเท่านั้นนะคะ แต่คุณภาพของทั้งบานพับ รอยพับ และเสียงในการพับ มันแตกต่างจากตัวเดิมแบบสิ้นเชิงเลยทุกคน เดี๋ยวมาให้ฟังดีกว่านะคะ ให้ฟังเสียงให้ฟังจากตัว Z Flip 6 กันก่อนนะ เอานะ 1 2 3เห็นไหม อันนี้คือเสียง Z Flip 6 นะ และทุกคนฟังเสียงนะคะ Z Flip 7 นะ มั่นคงกว่าเยอะมากๆ อันนี้คือดีจริงๆ เพราะว่าฉากที่ผ่านมานะคะ เราจะกังวลว่า เอ๊ะ ตัวชั้นจอเอ่ยอะไรเอ่ย ครั้งนี้เขายกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูรอยพับเทียบกันนิดนึงนะคะ จริงๆเนี่ยรอยพับของตัว Z Flip 6 เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าเวลาที่เราลากนิ้วนะคะ อันนี้จะรู้สึกได้เลยว่าตัว Z Flip 7 นะ รอยพับเนี่ยมันจะบางลงไปเยอะมากๆนะคะ ต้องบอกว่าตัว Z Flip 6 ที่อุ้มเอามาเนี่ยไม่ใช่ตัวเก่านะคะ เป็นตัวใหม่เนี่ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling ในการลากผ่านเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฝั่ง Z Flip 7 มันบางขึ้นเยอะมากๆจริงๆนะคะ รวมไปถึงนะไอตัวนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจับนะคะหน้าจอ เวลาที่อุ้มเล่นเกมอ่ะบางทีเนี่ยบน Z Flip 6 นะคะอุ้มจะรู้สึกว่ามันรู้สึกแบบมันอาจจะยังไม่แข็งเพียงพอ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันมีการนะคะสามารถพับเนี่ยเข้ามาได้ง่ายจนเกินไป แต่ว่าสำหรับตัว Z Flip 7 นะคะ feeling ในการถืออุ้มเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นจอพับอะเราจะรู้สึกเลยว่านี่คือเหมือนมือถือบาร์ไทเครื่องหนึ่งอุ้มสามารถใช้งานเนี่ยในรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่คาดหวังว่าจะได้แบบอุ๊ยหน้าจอเท่า S25 Ultra แต่ว่าอยากให้เนี่ยมันพับได้เก็บนะคะ ใส่กระเป๋าได้เล็กๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดนะคะ ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยมันใกล้กับตัว S25 Ultra S25 Ultra เนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ 220 กว่ากรัมใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว Z Flip 7 ทำน้ำหนักไปได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 188 กรัมเท่านั้นเอง คือต้องบอกว่าทำมาได้ดีมากในเรื่องของความเบานะคะ เหมาะสำหรับเป็นการไซส์พกพาในรูปแบบนี้เลย ก่อนจะไปคุยเรื่องกล้องกันนะคะอยากให้ทุกคนดูภาพนี้นิดนึงค่ะ ภาพนี้เนี่ยถ่ายด้วย Z Flip 7 นะคะ แล้วก็เห็นเนี่ยหน้าจอ preview ของ Z Flip 7 และคุณภาพออกมาดีด้วยนะ ทั้ง skin tone เอยนะคะ มิติของภาพทำออกมาได้ดีเลย จะบอกว่า Z Flip 7 นะคะ อาจจะไม่ได้กล้องที่แบบอู้ถ่ายคมที่สุด มีโทนที่แบบเวอร์ที่สุด แต่ว่าตัวนี้รับรองยืนหนึ่งเรื่องความสนุกแน่นอนนะคะ เวลาที่ภาพเนี่ยมันถ่ายทอดออกมาด้วย Z Flip 7 ค่ะ มันจะมี character บางอย่างเนี่ยที่มือถือเครื่องอื่นไม่สามารถทำได้เลย โดยเฉพาะเนี่ยใครเนี่ยที่เป็นสายนะคะ ชอบเซลฟี่คู่ถ่ายกับกระจกเอยนะคะ หรือว่ามี moment ที่แบบอุ๊ยอยากจะเห็นตัวเองนะคะ การที่เห็นตัวเองอ่ะมันจะทำให้แบบเนี่ยรู้ว่าเราจะทำหน้ายังไงนะคะ แล้วก็ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นได้แบบหลายมิติหลายมุมมองมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเอาสเปคก่อนนิดนึงแล้วกันสำหรับ Z Flip 7 นะคะ จะมาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย2ตัวค่ะ เลนส์หลักนะคะความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ค่ะจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Pro Vision AI Engine เนาะก็จะเข้ามาช่วยนะคะ ปรับแต่งเนี่ยให้คุณภาพภาพดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จริงๆเนี่ยในเรื่องของการถ่ายคนนะคะ ตัวนี้ทำได้ไม่เลวเลยนะอุ้มว่า skin tone ของ Z Flip 7 อ่ะมีความสวย เอาจริงๆนะตอนนี้นะอุ้มว่ามีความสวยกว่า Z Fold 7 แล้วก็มีความสวยกว่า S25 Ultra ด้วยแหละอุ้มก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าภาพมันออกมาค่ะ มันจะดึงสีสันเนี่ยออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพอาหารเอยก็ตามถ่ายอาหารน่ากินอยู่แล้วเนาะตามสไตล์ของ Samsung นะคะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าพอแบบเห็นตัวเองค่ะ เขาก็จะบอกแล้วบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวฉันถ่ายเองก็ได้ เอาไปตั้งถ่ายนะคะด้วยตัวเอง หรือว่าเอาไปยืนถ่ายแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพทุกภาพที่อุ้มถ่ายมาตอนนี้ถ่ายจากกล้องหลังทั้งหมดเลย อุ้มให้ดูเนี่ยตรงโหมดกล้องนิดนึงว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เองนะคะก็จะมีเนี่ยหลากหลายโหมดให้เราเลือกใช้งาน แต่ว่าไฮไลท์สำคัญนะคะ ก็คือการที่มันเนี่ยสามารถที่จะเปิดเนี่ยหน้า preview ตรงนี้ได้ อุ้มจิ้มปึ้งนะคะ หน้า screen preview มันจะขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถปรับได้นะคะ ว่าเป็นไซส์อันนี้เป็น3:4นะ เพราะเราจะถ่ายนะคะในรูปแบบนี้ หรือจะเอาแบบเต็มๆแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้เก๋มากอันนี้เก๋มากยังไม่พอตัวนี้เองนะคะก็จะสามารถปรับเนี่ยทั้งนะคะ ตัวนี้นะเราใส่ฟิลเตอร์ได้มี custom filter ให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ใครนะคะที่ชอบถ่ายภาพแบบ motion photo ก็สามารถนะคะที่จะถ่ายแบบนี้ได้ ซึ่งตัวเองนะคะจะชอบถ่าย vlog เนี่ยจากเครื่องนี้มากๆ เพราะว่านอกจากเราจะเห็นตัวเองแล้วน้ำหนักตัวเครื่องมันเบา พอมันเบาปุ๊บนะคะ เราถือแบบนี้เนี่ยได้เลย เห็นไหมเราจะได้พื้นที่เนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นจากเดิมนะคะ ที่เราจะเห็นแคบๆเนี่ยเล็กๆแบบนี้ นี่คือตอบโจทย์เนี่ยสุดๆไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะลองวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายจากตัว Z Flip7 เลยนะ ชอบมากเพราะว่าด้วยความที่มันสามารถที่จะเห็นตัวเองและครั้งนี้จอใหญ่มากนะคะ รวมถึงเนี่ยมุมมองต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายเนี่ยทำ vlog เนี่ยได้สบายมาก แล้วก็ยังตั้งถ่ายได้อีกด้วย ทุกอย่างคือสำหรับการเป็น content creator คุณสบายมากเลยนะคุณใช้เครื่องนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อยากให้ดูคอนเทนต์นิดนึงนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยอุ้มลองดูเนี่ยคอนเทนต์ที่เป็น 21:9 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเต็มเต็มเต็มตาแบบนี้เลย ไม่ว่าเรานะคะจะให้มันขยายหรือว่าเราจะหดมันลงมานะคะ จริงๆไซส์มันเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เนาะพอเรายืดขึ้นมา มันก็จะเต็มเนี่ยหน้าจอพอดีเหมาะมากๆนะคะ เวลาที่เราดู 21:9 บนหน้าจอตัวนี้ และด้วยความที่มันกว้างขึ้นนะคะ มันก็เหมือนมีพื้นที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมทีนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มพามาดูคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ 21:9 กันบ้างว่าเป็นไงบ้าง โอเค ไซส์ของมันเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราขยายขึ้นมาปึ้ง มันก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้ แต่ว่ามันมีการทอนเนี่ยในส่วนที่เป็นด้านบนกับด้านล่างออกไปนะคะ แต่ถ้าเทียบกับตัว Z Flip 6 แล้ว ตัวนี้ถือว่าทอนออกไปเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันกว้างขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะออกแบบสเตอริโอสองข้างแล้วก็ดังดีใช้ได้เลย ด้วยความที่ตัว body ของมันเนี่ยน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่เราดูคอนเทนต์เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายอะหรือว่าเวลาที่เราถือนะคะ เล่นเกมเราก็รู้สึกว่ามันสบายเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ค่ะใส่แบตก้อนใหญ่มาให้ 4,300 มิลลิแอมมีการปรับปรุงนะคะในเรื่องของ Vapor Chamber แล้วก็ใส่ชิปนะคะที่เป็น Exynos 2500 มาให้ ถ้าถามอุ้มหรอ ในมุมอุ้มตอนนี้นะคะ เวลาที่อุ้มเล่นเกมจริงอุ้มทีมทำการ test แล้วแหละอุ้มเล่น ROV เนาะ ROV 60 fps เนี่ยอยู่นิ่ง ๆ เลยนะคะ ทั้งการอัดหน้าจออุ้มเล่นจนแบบเครื่องอาจจะมีอุ่นๆ มีร้อนบ้างนะคะ แต่ว่าเรียกว่าระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วเนาะแบตเตอรี่นะคะ ระหว่างที่อุ้มเล่นเนี่ยเกมหนึ่งนะถ้าเล่นแบบเกมแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ แบตเนี่ยจะลดประมาณ 3%สำหรับ ROV 1 เกมนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของความร้อนเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ 4 องศาหรือ 5 องศาเนี่ยในการเล่น 1 เกมนั่นเองนะคะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปนะคะ หรือว่าระบายออกช้าจนเกินไป จังหวะนะคะ ถ้ามันมีความร้อนขึ้นมา มันจะอยู่ตรงบริเวณตรงหน้าจอนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยทีเดียวเนาะสำหรับตัวนี้ค่ะ และด้วยความที่เป็นมือถือจาก Samsung นะคะ มันต้องมาพร้อมกับ Galaxy AI และการใช้งาน Multitasking ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแน่นอน ตัวนี้นะคะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเอาอย่างแรกก่อนเลยละกัน มันจะมาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ Wireless DeX เนาะ เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยถามหากันนะคะ คุณสามารถต่อเนี่ยขึ้นกับหน้าจอวาได้เลยนะคะ แบบ Wireless เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งาน DeX นะคะ ในมุมของการทำงานเอกสาร หรือว่าในการของการเปิด LINE App เนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้มีมาให้เลยนะ อย่างต่อมานะคะเป็นเรื่องของการแบ่งหน้าจออุ้มสามารถนะคะที่จะลากนิ้วเนี่ยตรงนี้ขึ้นมานะ เปิดดูแอปเนี่ยที่ทำการเปิดอยู่ เสร็จปุ๊บเนี่ยกดค้างเอาไว้นะคะ แล้วก็ลากเนี่ยคุณจะใส่ด้านบน หรือใส่ด้านล่าง หรือใส่ตรงกลางแบบนี้ก็ได้ อุ้มเอาไว้ใส่ด้านบนนะคะ ขอเปิดอีกสักหนึ่งแอปละกัน ด้านล่างเนี่ยอุ้มเปิดเป็นWeather เนาะ ขอเป็นอันนี้ละกันนะคะ พอเปิดเสร็จปุ๊บค่ะ ครั้งนี้ที่ทำได้ก็คือ อุ้มสามารถเลื่อนนิ้วลงมาจนด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วทุกคนสังเกตนะ ด้านบนเต็มหน้าจอนะคะ อุ้มต้องการดูว่าสภาพอากาศเป็นไงบ้าง อุ้มจิ้มปุ๊บจอด้านล่างจะถอยขึ้นมาให้เต็มหน้าจอสลับกันได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานตรงนี้นะคะ จะทำให้ชีวิต multitasking ของเราดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครชอบแบบเดิมนะคะ ที่มันเป็นเต็มแบบให้เป็นแบ่งครึ่ง แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นแบบอีกครึ่งหนึ่งคุณก็ยังสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน เอาจริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะยังมีโหมดนะที่เป็น Galaxy AI อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เดี๋ยวอุ้มจะแนะนำเนี่ยในคลิปสอนใช้ อุ้มอธิบายง่ายๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณสามารถจะเจนนะ เอาภาพนะคะ น้องหมาน้องแมวของคุณกลายมาเป็นนะ Portrait Studio นะคะทำเป็นภาพอะไรแบบนี้เนาะ โดยที่มีการดึงเนี่ย character เนี่ยของเขาเนี่ยมานะคะ อุ้มลอง gen เนี่ยน่ารักมากนะ แล้วก็การใช้งานนะคะในส่วนของ Drawing Assist นะคะ Now Bar Now Beep นะคะ Interpreter ต่างๆ นานา พวกนี้มีมาครบถ้วน จนไปถึงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยที่อุ้มโชว์ให้ดูกันไปนะคะ การตั้งค่าหน้าแรกนะ แบบนี้นะคะ หน้า cover screen สลับนะคะกับตัว Always on Display เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ในคลิปสอนใช้คลิปหน้านั่นเอง เรียกว่าปีนี้นะคะเป็นการอัปเกรดภายนอกเนี่ยของตัว Z Flip 7 นะคะ ครั้งใหญ่เลยทีเดียว แล้วเชื่อมากๆเลยว่าใครที่ใช้ Z Flip มานะคะ คุณจะต้องว้าวกับตัวนี้ แล้วรู้สึกว่าอยากได้มันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ จอในที่กว้างมากยิ่งขึ้น ใหญ่เนี่ยเทียบเท่ากับตัว S25 Ultra แล้ว หรือจะเป็นหน้าจอด้านนอกนะคะ ที่แบบมันเต็มตามันสวยมากๆ ขนาดตัวเครื่องนะคะที่บางลงเดี๋ยวขอเทียบให้ดูนิดนึง ขนาดตัวเครื่องนะคะ บางลงจากตัว Z Flip 6 นะคะ แบบรู้สึกได้ใส่เคสด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าไซส์เนี่ยไม่เท่ากันเนาะมันจะกว้างกว่าประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีมาตรฐานเนี่ยในเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นอยู่ที่ IP48 แล้วก็แบตเตอรี่นะก้อนใหญ่ขึ้นนะคะ หลายคนบอกว่าอุ้ยตัวนั้นแบตมันหมดเร็ว ตัวนี้ขยับขึ้นมาที่ 4,300 มิลลิแอมป์อุ้มทดสอบดูแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเล่นได้นานขึ้นเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะก็ยังมาพร้อมกับ ONEUI8 Galaxy AI แล้วก็โหมดเนี่ยการถ่ายภาพต่างๆนะคะ ที่คุณจะเจอบน Samsung Galaxy อย่างเดียว และสี Coral Red ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะสีนี้ทำให้อุ้มแบบอยากได้มาก แล้วรู้สึกว่า ถือปุ๊บอะสวยเลยจบเลยนะคะในตัวนี้ แต่ถ้าใครเนี่ยอาจจะแบบอยากจะทดลองเนี่ยใช้งานนะคะ มือถือจอพับได้ดูสักครั้งหนึ่งอยากจะทดสอบดูว่า experience มันเป็นยังไงเขาเนี่ยยังเปิดตัวนะตัว Galaxy Z Flip 7 FE เนี่ยเป็นจอพับราคาสุดคุ้ม ตัวนั้นนะคะ ทดลองใช้ดูได้นะว่าอุ้ยคุณชอบหรือเปล่า แล้วคุณจะอัปเกรดเนี่ยมาเป็นตัว Z Flip 7 ทีหลังเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะกับ Samsung Galaxy Z Flip 7ประทับใจมากนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะตัว Galaxy Z Fold 7 ก็สามารถเนี่ยไปกดดูได้นะคะ ส่วนคลิปสอนใช้เดี๋ยวจะตามมาเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ ก็ใครที่ซื้อแล้วอาจจะแบบอุ๊ยเดี๋ยวใช้ไม่เป็น มันใช้ยังไง ฟังก์ชันที่คุณอุ้มพูดมันพูดเร็วจังเลย มันต้องทำยังไงไม่รู้ รอคลิปต่อไปนะคะ คุณจะได้เห็นความสามารถของตัวนี้นะคะ ในมุมของฟังก์ชันการใช้งานแบบเต็มๆ เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังอีกที มีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามกันไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างละกัน เดี๋ยวไปแล้ว สวัสดีค่ะ